สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่กับพี่เบนนะคะ เรามาไกลกันถึงรังสิตเลย
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรคะ
เราอยู่ที่ร้านจีบ ติ่มซำ ฟิวชั่นค่ะ
แล้วพี่เบนนะคะเป็นเจ้าของร้านนะคะ ก็เปิดร้านมากี่ปีแล้วคะ
จริงๆแล้วเนี่ยเราเปิดมาประมาณเกือบสี่ปีแล้ว แต่ gen เบนเนี่ยเป็น gen ที่สามค่ะ
อ๋อ
จ้า
ก็เห็นว่าพอมาเป็น gen พี่เบนเนี่ย คือมันมีความแบบว้าวโดยที่คือมีฟิวชั่น
ใช่ เราจะปรับเมนูของเราเป็นจีบ ติ่มซำ ฟิวชั่นเพื่อผสมผสานกับยุคปัจจุบันนี้จ้า
อืม แล้วก็เห็นว่าที่มีความแปลกใหม่นะคะ ก็คือเป็นบุฟเฟ่ต์ด้วย
ใช่ค่ะ เรามีบุฟเฟ่ต์ซึ่งราคาบุฟเฟ่ต์เราเนี่ยเริ่มต้นแค่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้น
ถือว่าแบบราคาแบบจับต้องได้นะคะ
ใช่ค่ะ จับต้องได้น้องๆสามารถเข้ามาทานกันได้เลย
ค่ะแล้วที่ตองจะเห็นนะคะ
จ้า
คือแปลกมาก จะมีเป็นตัวเนี้ยค่ะ
อ๋อตัวนี้คือจีบไร้คู่ค่ะ
คือ
ก็เป็นชื่อแปลกเนาะสำหรับคนที่มาทานคนเดียวไร้คู่อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็มาทานจีบไร้คู่กันได้ ซึ่งจีบไร้คู่เนี่ยที่เราแนะนำเลยก็คือขนมจีบไข่แซลมอนกับขนมจีบเห็ดทรัฟเฟิล
ค่ะ ใช่
ค่ะ ในนี้ก็จะมีทุกๆอย่างเลยที่เป็นของนึ่งนะคะ
อืม
ส่วนอันนี้ก็คือซอสทรัฟเฟิลที่ทานกับขนมจีบทรัฟเฟิลค่ะ
เห็นเขาบอกว่า signature ก็คือเจ้าสองตัวนี้แหละใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะเป็นสูตรลับเฉพาะที่มีที่นี่ที่เดียว
อยากจะให้พูดถึงอ่าเคล็ดลับในการทำร้านหน่อยค่ะแบบสักนิดนึง
ก็ก่อนอื่นเลยเราต้องมีใจที่คิดว่ากิจการนี้เป็นลูกของเรา เราจะต้องทุ่มเทกับมันยังไง แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องมองปัญหาไปข้างหน้า
แล้วก็ให้พี่เบนแนะนำเมนูคร่าวๆหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
อ่า
อันนี้ที่อยากจะแนะนำเลยนะคะ ก็คือมีขนมจีบหลายใจ
อ่าเหมาะสำหรับคนหลายใจหรือเปล่า
ค่ะจีบหลายใจ อุ้ย อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าคนหลายใจจะมาทานหรือเปล่านะคะ
<laughs>
แต่ก็ถ้าไม่หลายใจก็ชวนแฟนมาทานได้จ้ะเพราะว่าเข่งมันใหญ่มาก
อ่าได้ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะแชร์เมนูอาหารได้ ซึ่งต่างจากจีบไร้คู่ที่มีอยู่ทานคนเดียว
อืม
ก็จีบหลายใจเนี่ยจะมีทุกเมนูที่เป็นของนึ่งเลย
ค่ะ
แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือจีบทอดสะพาน
อ๋อทอดสะพาน
ใช่ จีบทอดสะพานเนี่ยก็คือจะเป็นติ่มซำของทอดทุกอย่างค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีปอเปี๊ยะเกี๊ยวซ่าถุงทอง ซึ่งอันนี้เราจะแนะนำมากๆก็คือเป็นซาลาเปาไส้ชาไทย
อืมทอด
ทอด อันนี้ก็จะเป็นทอดมันแซลมอนนะคะ ซึ่งข้างในเนี่ยก็จะมีเนื้อปลาแซลมอนอยู่ แล้วก็
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นหอยแมงภู่มักกะโรนีอบชีสค่ะ ซึ่งถ้าทั่วๆไปเนี่ยเขาก็จะอยู่ในร้านอาหารอิตาเลียนเนาะใช่
อ๋อใช่ใช่
แต่เนี่ยแหละ อย่างที่เราบอกเลยก็คือมันเป็นจีบ ติ่มซำ ฟิวชั่นนะคะ เราก็เลยสามารถรวมความฟิวชั่นของอาหารทั้งหมดมาไว้ในร้านอาหารนี้ได้ค่ะ
อืม คือเรียกได้ว่าน่าสนใจมากนะคะ เพราะว่ามีให้เราได้เลือกทานหลากหลายมาก
ค่ะ ใช่
ฝากร้านหน่อยค่ะ เปิดกี่โมงปิดกี่โมงพิกัดอยู่ที่ไหนบ้าง
ได้ค่ะ ก็ร้านจีบ ติ่มซำ ฟิวชั่นนะคะ อยู่ ตรงถนนเชียงรากค่ะ ใต้ตึกหอพักอินเตอร์ปาร์คซึ่งใกล้กับมธรรมศาสตร์รังสิตเลยซึ่งอยู่ติดกับประตูเชียงรากหนึ่งนะคะ
อ๋อ
น้องๆก็สามารถไปจอดรถกันได้ที่ประตูเชียงรากหนึ่งค่ะ แล้วก็เดินมานะคะ ก็ร้านจะอยู่ตรงถนน main หลักเลยค่ะ เปิดปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งนะคะ จนถึง สองทุ่มครึ่งค่ะ
อืมยังค่ะยังไม่จบนะคะ
ยังค่ะ
ก็คือว่าเห็นเขาบอกว่าที่เนี่ยมีอ่าไม่ใช่เป็นแบบอาหารจีนจ๋าๆแต่จะมีฟิวชั่นด้วยแล้วตัวเนี้ยจะเป็นทุกเดือนจะมีแบบเมนู
ใช่ เมนูแนะนำมาใหม่ๆค่ะ
อ่า
ซึ่งเดือนหน้าเนี่ยเดือนตุลาคมใช่ค่ะ
ก็จะเปลี่ยนอีก
เราจะมีการทำจีบ ติ่มซำ fever ซึ่งเป็นเกาหลี
ค่ะ
fever ค่ะ
อืม แล้วอ่าแนะนำคร่าวๆหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ อันนี้ก่อนอื่นเลยนะคะสำหรับเมนูที่คนไม่ทานหมูหรือแพ้กุ้งค่ะ
ค่ะ
เราก็จะมีมันดูไก่ค่ะ กับกิมจิทานคู่กันอย่างนี้ก็อร่อยแซ่บไม่แพ้กันใช่ค่ะ
อืม
ต่อจากนี้ก็จะเป็นถุงทองค่ะ ซึ่งเป็นอาหารที่ลูกค้าส่วนใหญ่สั่งบ่อย แต่เราก็จะทำเป็นสุงถุงทอง
อืม
spicy เกาหลีจ้า แล้วก็อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มของทางเราเอง ซึ่งที่เราบอกว่าแซ่บมาก
อืม
ก็จะเป็นมันดูอู้แซบแล้วก็อันนี้สำหรับคนที่ชอบทานของทอดนะคะ เราก็จะมีมันดูกรอบๆค่ะ เอาไว้ให้ทานคู่กับกิมจินะคะ
อืม
แล้วก็อันนี้สำหรับนี้ก็คือมันดูโคชูจัง ใช่จะสำหรับคนที่ชอบทานซอสโคชูจังอยู่แล้ว
อ๋อ แล้วถ้าเกิดสำหรับใครที่แบบติดใจกิมจิหรือน้ำจิ้มสามารถ
ใช่ค่ะ เราก็มีสามารถขายแยกได้ใช่เป็นกิมจิแยกค่ะ
อ่า
หรือว่าเป็นซอสโคชูจังแยกออกมาได้ค่ะ
ค่ะ
จ้า
ก็ขอบคุณพี่เบนมากเลยค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณมากๆเลย
ค่ะ